วัสดีผมกาบอย ผมเป็นพรานป่าที่เก่งที่สุด ใน Sausage Man คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหก คุณดูการแต่งตัวผมแล้วคุณไม่เชื่อ นั่นมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเป็นพรานป่าใน Sausage Man ให้คุณดูรักกันนะครับผม และคุณจะเชื่อว่ากาบอยคือพรานป่า number one <laughs> ในที่สุดกาบอยแมน ก็ได้ออกผจญภัย วันนี้ผมจะมาหาส่องสัตว์โลกและสัตว์ไส้กรอกที่เป็นเพื่อนเหมือนผม แต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้น ผมจะต้องลงไปตรงจุดนี้ เอาละทุกคน ได้เวลาที่กาบอยต้องฟาร์มแล้วนะ สวัสดีมนุษย์โลก เอ้ย มนุษย์ไส้กรอกทำอะไรเนี่ย ฉันขอปล้นได้ไหม ปล้นไม่ได้ ปล้นไม่ได้วะ กาบอยไม่สามารถ เปิดกล่องได้ เพราะเขาไม่รู้วิธีการ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพรานที่เก่งที่สุดใน Sausage Man ก็ตาม แต่ว่าเขาไม่สามารถเปิดได้ เอาละตอนนี้กาบอยแมนได้อาวุธคู่ใจแล้ว เขาพร้อมที่จะยิงกับสัตว์ร้ายทุกตัว โอเค ก่อนที่เราจะไปขั้นนั้น เราจะต้องหา ชุดเกราะทุกอย่างที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะออกรุยล่าสัตว์กันแล้ว ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ช่อง Ferfeed TV ด้วยแล้ว โอเค สิ่งแรกที่กาบอยจะเริ่มสำรวจก็คือเจ้ามังกรตัวนี้ที่มันหลับไหลอยู่ ถ้าคุณเคยเห็นมังกรในโลกของความเป็นจริงแล้วล่ะก็ อ๋อ มันเปิดอย่างนี้นี่เอง กาบอยก็โง่อยู่ตั้งนาน เฮ้ย กาบอยโดนโจมตี ไม่ อย่า แกอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันเป็นพรานป่าที่เก่งที่สุด เจ้าสัตว์ป่าร้ายตัวนี้มันทำร้ายกาบอยก่อน กาบอยยังไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย แต่ด้วยความที่เขาเป็นพรานป่าที่เก่งกาจที่สุด เขาก็เลยไม่มีปัญหากับการจัดการสัตว์ร้าย นั่นเอง มีคนยิงกาบอย รีพีท หลบด่วน กาบอยจะต้องปะทะศึกใหญ่กับเจ้าสัตว์วิวัฒนาการ ที่มันสามารถ ยิงกาบอยได้แต่ว่าเอ้ยมันมาแล้ว ไม่นะ โอ้กาบอยเขายังเป็นผู้ชนะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คุณจะเห็นได้เลยว่ากาบอยนั้นเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากไม่งั้นเขาคงไม่ได้ฉายากาบอยพรานป่าที่เก่งที่สุดในโลกรู้สึกว่าเราจะอยู่แถวทะเลแดงไม่เป็นไรเรามีเครื่องบิน แห่งยุคเทคโนโลยี อยู่ณจุดนี้แล้วโอเคกาบอยลงถึงพื้นด้วยความปลอดภัยนะครับผม โอ้พระเจ้า เหมือนกาบอยเขาจะเห็นอะไรบางอย่างเขาได้หยิบปืนลูกซองอันบักใหญ่ของเขาเป็นปืนโปรดของเขา เล็งไปที่สัตว์โลกตัวน้อยเขียวๆน่ารักแต่เขาไม่สนใจ เขาจะฆ่ามัน กาบอยไม่สนว่าสัตว์เหล่านั้นพวกมันจะน่ารักแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันคือสัตว์ที่อยู่ เหนือหรือต่ำกว่าเขาเขาจะล่าพวกมันทั้งหมดสวัสดีเจ้าสลามสีเขียววันนี้ฉันมาล่าแกแล้ว กาบอยจะไม่ปล่อยให้แกอยู่รอดบนโลกใบนี้ไปได้แน่นอน คุณอาจจะเห็นได้ว่ากาบอยเป็นพรานป่าที่เก่งและก็โหดเหี้ยมแต่ความจริงแล้วนั้นเขาเคยไปจีบสาวแล้วก็จีบไม่ติด กาบอยรู้สึกอยากเมาเพื่อลืมความรู้สึกดีๆแต่ว่ากาบอยได้เห็นเทคโนโลยีของผู้สร้างเกมนี้แล้ว เขาพร้อมที่จะเผชิญภัยไปกับมันโอ้พระเจ้าเขาโดนยิง พวกเราหลบหันไปสู้กาบอยได้หันกระสุนไปยิงเป็นแม็กเลย แล้วก็ยิงพวกสัตว์ร้ายตัวนั้นตามสมบัติเอาละฮะทุกคน นี่คือเทคโนโลยีของเกมนี้ กาบอยได้เคลื่อนไหวตนเองไปพร้อมกับ ลูกบอลนะฮะ มันเป็นนวัตกรรมที่ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน และไม่มีที่ไหนอยากทำแน่นอนเพราะมันจะเหนื่อยขาเรายังไงล่ะ พระเจ้ากาบอยเขาเจอเจ้าสิ่งนี้อีกแล้วเจ้าสลามตัวน้อยน่ารัก แต่ว่านะ มันไม่มีความน่ารักสำหรับกาบอยกาบอยเขาจะไม่เว้นแม้แต่สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่หรือสัตว์ที่เป็นเหมือนเขาก็ตาม เพราะเขาเกิดมาเพื่อล่ายังไงล่ะ เอาล่ะฮะ สำหรับกาบอยแล้ว เรื่องความรักเขาไม่เคยชนะใครแต่ถ้าเรื่องยิงปืนเขาก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ว้าว กาบอยได้เห็นเจ้าสัตว์ร้ายตัวเดิมที่เขาไม่ค่อยชอบมันเท่าไรเขาได้เตรียมปืนขึ้นมาแล้วเขาก็ยิง ยิง แต่ว่าเจ้าสัตว์พวกนี้มันทนทานลูกกระสุนมากขึ้นยิงเท่าไหร่มันก็ไม่ตายหรือเป็นเพราะว่าเขายิงไม่โดนก็ไม่รู้ โอเคกาบอย ในทันใดนั้นกาบอยก็โดนยิง กาบอยได้หันปืนไปสู้ เจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้มันพยายามที่จะล้มกาบอยลงให้ได้แต่ว่า กาบอยนั้นก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะเขาพูดคำว่ายอมแพ้ไม่เป็น คว้าระเบิดไปแล้ว อ๋อมันเป็น skill เพิ่มเลือดของกาบอย โอเคตอนนี้กาบอยก็สามารถชนะ เจ้าสัตว์ร้าย ที่มันเข้ามาละลานเขาได้แล้ว ต่อไปเขายังคงดำเนิน ทางคันลองของเขาอยู่คันลองเลยวะ เขายังคงตามหาล่าสัตว์ร้ายที่มาทำร้ายเขา เขาเป็นคนดีจริงนะฮะถ้าสัตว์ร้ายพวกนั้นไม่ทำร้ายเขาก่อน แต่ยกเว้นสลัมเขียวเพราะเขามาชอบมันเพราะหน้าตามันน่ารักเกินไป พื้นที่นี้มันกำลังโดนธรรมชาติบีบล้อมเข้ามา แต่นั่นไม่เป็นปัญหาสำหรับกาบอย โอ้พระเจ้ากาบอยเขาได้พบกับสิ่งนี้อีกแล้ว โอเค กาบอยจะต้องหาสถานที่หลบซ่อนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตนเอง ยาแก้ปวด สำคัญมากในการเดินทางเขามีเยอะเกินไปเขาเลยต้องกินมัน เอาละพวกเรา เฮ้ย กาบอยโดนเจ้าสัตว์ร้ายยิงก่อนอีกแล้ว ไม่เป็นไรนั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับกาบอย กาบอยเขาสามารถพิชิต ได้ทุกสายพันธุ์ ต่อให้มันแข็งแกร่งกว่าเขาก็ตาม มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลย แต่ว่าณตอนนี้ กาบอยจะต้องออกตามหาสัตว์ร้ายอีก11ตัว ไม่นับรวมเขา นี่มัน airdrop อย่างนั้นเหรอ พระเจ้าเขาได้พบของที่มีค่าที่สุดในเกมนี้ยังไงล่ะทุกคน โอเค มาดูกันสิว่าของไหนไม่จำเป็นกาบอยจะต้องทิ้งให้หมดเพราะมันเยอะเกินไป เอาละกาบอยมีอาวุธที่ทรงพลานุภาพที่สุดในเกมนี้แล้ว เขาพร้อมที่จะยิงทุกคนถึงแม้ว่าหัวของเขานะมันจะดูน่ารักไปหน่อยก็ตาม เฮ้ยพระเจ้า เหมือนกาบอยเขาจะเห็นอะไรบางอย่างหลบอยู่ตรงพุ่มไม้นั้นโอ้พระเจ้านั่นมันหมูเพื่อนรัก กาบอย เป็นคนที่รักสัตว์บางชนิดโดยเฉพาะเจ้าหมูตัวนี้ที่มันหลบอยู่ตรงตามพุ่มไม้เฮ้ยสวัสดีเจ้าหมูฉันอ้าว เมื่อมีคนห้าวกับกาบอยเขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด กาบอยยังคงยิงปืนอยู่ เขาชนะอีกแล้ว เขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้ผู้แข็งแกร่งเหลืออยู่2คนเพราะฉะนั้นแล้ว กาบอย กลายเป็นผู้ชนะ เอาล่ะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ferfeed TV ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ